สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ พบกับอออั๋นอีกแล้วครับ นี่ วันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาแบ่งปันเช่นเคยครับ แบบ ถูกๆนะฮะ แล้วก็หายากๆชุดกรรมการด้วยนะครับ หลายท่านคงเห็นแล้วนะฮะ สีขาวๆก็จะเป็นชุดกรรมการครับของไตรมาสห้าเก้าเก้าห้ารวยรวยรวยนะครับนี่ อ่าดูเหรียญนี้ครับผมนานๆทีจะมาฮะ อ่ะ เอาเหรียญนี้ก่อนดีกว่านะครับ ได้หยิบขึ้นมาแล้วฮะ นี่ครับผมโอ้โหหายากครับผมนานๆทีจะมานะครับนานๆทีจะมาฮะก็จะเป็นเหรียญนะครับไตรมาสเก้าสามครับปีห้าเจ็ดนะครับนี่ อ่า อ่ะนี่ชัดๆใกล้ๆไปเลยครับอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับลงยาสีน้ำเงินนะฮะเป็นไตรมาสเก้าสามปีห้าเจ็ดแท้ทันนิยมนะครับดูครับนี่ฮะ นี่ดูครับข้างหลังแดงๆนะครับเป็นทองแดงนะฮะอ่ะก่อนอื่นครับเดี๋ยว ผมจะพามาดูในหนังสือครับหลายท่านอาจจะคงไม่เคยเห็นนะฮะเพราะว่าสร้างน้อยจริงครับสร้างเพียง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับโอ้โหสร้างน้อยมากครับนี่หูย อ่าผมบอกเลยนะฮะว่า รุ่นนี้ครับ เนื้อทองคำราคาเป็นแสนนะครับ นี่ฮะ อ่า เจิบ ดูครับทองแดงลงยาน้ำเงินสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ ดูเขียว หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ แดงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับนี่ ส่วนทองคำนะครับ ผมบอกเลยฮะราคาเป็นแสนครับทำไมราคาเป็นแสนก็เพราะว่ารุ่นนี้นะครับเป็นที่นิยมครับผมรุ่นนิยมนะครับนี่ฮะทองคำครับ สร้างน้อยมากๆหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะฮะ ดูครับ ราคาเป็นแสนนะครับถ้าท่านใดมีผมรับเช่านะครับ อ่า ส่วนนะครับเหรียญนี้อ่ะเดี๋ยวมาส่องนะครับความสวย นี่ครับจะมีพญานาคคู่นะฮะ อ่ะอ่ะ ส่องดีกว่า นี่ดูครับโอ้โหสวยมาก พร้อมเลี่ยมเลยนี่ครับพญานาคคู่ฮะ นี่ไตรมาสเก้าสาม จีวรสวยๆครับลงยา อ่ะดูเลข เฮ้ยเลขอยู่ไหนล่ะอ๋อนี่ไง เฮ้ยเลขสามหลัก หกหกศูนย์ครับนี่หกหกศูนย์ นี่ฮะห้าเจ็ดเป็นปีที่สร้างนะครับ โอ้โหสวยมากอันนี้จะเป็นยันดวง โค้ดตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะโค้ดเก้าสามนะครับอ่า โค้ดตอก นี่ฮะ นานๆทีจะมาครับผมนานๆทีจะมาครับเพราะว่าสร้างน้อยนะฮะหายากครับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้นครับนี่ ทองแดงลงยาน้ำเงินนะครับเหรียญนี้ฮะแท้ทันนิยมนะครับหายากๆฮะ ก็เปิดนะครับราคาครับราคาฮะ ราคา สองพันหกร้อย บาทครับนี่โอ้โห ถูกมากนะครับถูกมากอ่าพร้อมเลี่ยมเลยครับท่านใดอยากได้แคปไว้เลยครับ ท่านใดอยากได้แคปไว้เลยนะฮะบอกเลยครับหายากครับเหรียญรุ่นนี้ครับไตรมาสเก้าสามดูครับ ดูหลังฮะโอ้โหแดงๆเลยครับนี่ สวยจริงครับยาก็สวยครับ ลงยาได้สวยมาก นี่ฮะ อ่า สองพันหกร้อย นะครับโอเค ผ่านไปครับ เรามาดู เอาเอาเลทก่อนดีกว่านี่ เลทเลทเลท ดูครับอันนี้จะเป็นเลทบูชาครูครับผม อ่ะ ฟังให้จบนะครับ ฟังให้จบครับ เส้นนี้นะฮะพร้อมกล่องดูครับ พร้อมกล่องฮะ แล้วก็พร้อมกรอบด้วย อันนี้จะเป็นเนื้อเงินครับเนื้อเงินแท้ครับขนาดสี่บาทครับเนื้อเงินลงยาน้ำเงินหน้าแดงนะฮะ อ่ะ ราคาออกวัดก็ สี่พัน บาทครับอ่าในปีหกสี่หูเส้นนี้เคยขึ้นถึง เจ็ดพัน นะครับ เดี๋ยวมาส่อง นี่ ความสวยเป็นไงล่ะโอ้โหไก่คมๆชัดๆนะครับ ราคาวัด สี่พัน นะครับ ออกใหม่ๆโอ้โหขึ้นไปถึง เจ็ดพัน เลยนะครับ ดูดูสายดูสายก่อน นี่ สายตึงๆเลยครับ อ่า นี่ครับ ดูสายครับ ไม่มีการใช้งานนะครับเจ้าของบอกว่าตอนแรกว่าจะเอามาใช้งานนะครับ ขึ้นกรอบอย่างดีเลยแต่ จำเป็นนะครับเอามาปล่อยนะฮะเส้นนี้ก็ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับส่งมาให้ฮะ เลขนะครับหนึ่งศูนย์ห้าห้านะครับหนึ่งศูนย์ห้าห้านี่ อ่ะเราส่องอีกที ก็รับเช่านะครับ นี่หนึ่งศูนย์ห้าห้าครับ หกสี่นะฮะ บูชาครู นี่ครับโค้ดรวยครับผม อ่าวันนี้ครับผมโอ้โหแบ่งไปเบาๆฮะ รับประกันพระแท้นะครับเนื้อเงินแท้ครับเลทแท้ฮะ นี่ครับผมพร้อมกรอบนะครับใช้งานเลยขนาดสี่บาทเนื้อเงินลงยาน้ำเงินหน้าแดงนิยมนะครับนี่ เส้นนี้นะครับเอาไปครับผม ราคาคาวัด สี่พัน ใช่ป่ะอ่ะเอาไป สามพัน บาทครับโอ้โห รีบเลยครับราคานี้ครับผมนี่ฮะ ก็มี เอฟ ซี ทางบ้านส่งมานะครับ นี่ส่งมาก็ไม่ได้แกะกล่องถ่ายคลิปนะครับเพราะว่ามันมันหลายคลิปนะครับมันมีเยอะนะฮะคลิปแบบนี้ครับ นี่เอาไปครับ สามพัน บาทครับแคปมาเลยครับบูชาครูฮะ น้ำเงินลงยาน้ำเงินหน้าแดงนะครับ น้ำเงินแทนฮะนี่เรทครับผม โอเคผ่านไปอ้าวไหนอยู่ไหนกอง โอเคเอาไว้นี่ก่อนนะครับ โอ้โห สามพัน บาทถูกมากครับนี่ เหรียญเหรียญ อ่า จึบนี่ หลายคนรู้จักแน่นอนครับแต่อาจจะไม่เคยเห็นเท่าไหร่ครับลงยาสีขาวอันนี้จะเป็นชนะจนหกห้ามีแต่รวยนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองลงยาขาวครับอยู่ในชุดกรรมการครับผมนี่ พร้อมเลี่ยมอีกแล้วพร้อมเลี่ยมอีกแล้วครับนี่ นานๆทีจะมาครับ อ่าจะมีโค้ดกกอยู่ด้านหลังนะครับเพราะว่าเป็นชุดกรรมการนี่ฮะกกครับผม เลขสองเก้า สามสี่นะครับนี่ฮะชนะจนหกห้ามีแต่รวย นี่โค้ดนะครับโค้ดไก่ อันนี้สร้างน้อยกว่าทองแดงอีกฮะ ทองแดงก็หมื่นสอง อันเนี้ยสร้างอยู่ หกพัน เหรียญเท่านั้นครับ นี่โอ้โห สวยครับนี่ฮะ ชนะจนหกห้ามีแต่รวยนิยมนะครับ นิยมนะฮะ ผมว่าหลายคนรู้จักแน่นอนหลายคนก็ถามหาครับเหรียญนี้ฮะ มันกว่าจะได้มาครับผมมันหายากฮะเพราะว่ามันสร้างน้อยด้วยนะครับนี่ รับประกันพระแท้นิยมครับผมออกวัดตะโกอ่ะวันนี้เอาไปครับ เก้าร้อยบาทเท่านั้นครับโอ้โหราคาถูกมาก เก้าร้อยบาทครับผม อ่าชนะจนหกห้ามีแต่รวยพร้อมเลี่ยมเลยนะครับชุดกรรมการนะฮะกระไหลทองยาขาวแคปมาเลยครับ อ่า สุดท้ายนะครับสุดท้าย นี่โอ้โหหลายคน หลายคนอะถามหาครับผมเอาอ่านมีเปล่ามีเปล่าผมก็กว่าจะหาได้เนาะกว่าจะหาได้ก็ นานพอสมควรครับ เพราะว่าเราจะหาแบบสวยๆอ่ะหายากครับผมหายากฮะ อ่า เป็นไตรมาสห้าเก้าเก้าห้านะครับเนื้อทองแดงลงยาขาวนะฮะอยู่ในชุดกรรมการนะครับนี่ แท้ทันนิยมนะครับปีห้าเก้าครับวัตโกอ่า สองความสวยครับผม นี่ดูครับดูยาครับ โอ้โห นี่ครับสวยๆเลย หายากมากครับถ้าเป็นกระไหลเอ้ยถ้าเป็นทองแดงยาขาวเนี่ย หายากครับหายากอะไรหายากความสวยนะครับแล้วก็ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ก็จะเหมือน เลื่อนครับผมเลื่อนกรรมการอ่ะกระไหลทองกรรมการก็ส่วนมากจะกระไหลจะลอกนะฮะ นี่รุ่นนี้ก็เหมือนกันครับส่วนมากกระไหลจะลอกนะฮะ และหายากๆคือ ไอ้ที่ไม่ลอกนี่แหละครับมันหายากครับผมดูครับ นี่สวยๆครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะฮะเลขอ่ะ หนึ่งเก้าเจ็ด สี่ห้านะครับ นี่โค้ดกอไก่ครับผมกรรมการ โค้ดเก้าห้าอยู่ตรงนี้ครับนี่อันนี้จะเป็นอายุของหลวงพ่อนะฮะ โอ้โหดู อ่ะเปิดราคาเลยแล้วกันนะครับ อ่าไตรมาสห้าเก้าเก้าห้านะครับปีห้าเก้าวัตโกแท้ทันนิยมนะครับ เนื้อทองแดงลงยาขาวอยู่ในชุดกรรมการนะครับอ่ะราคาวันนี้ครับผมเอาไป สามพันหกร้อย บาทครับโอ้โห ถูกมากนะครับถูกมาก รีบเลยครับท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับรีบเลยฮะ นี่ สามพันหกร้อย บาทนะครับ หลังแดงๆเลยก็ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ เอามาปล่อยให้ผมนะฮะก็ส่งมาครับผมก็ไม่ได้ แกะกล่องถ่ายคลิปนะครับก็ไม่เป็นไรฮะ รับเช่าให้เช่านะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ ก็ ท่านใดมีนะครับก็ลองส่งรูปมาครับผมส่งรูปมาได้ฮะเดี๋ยวผมขึ้นไลน์นะครับเบอร์โทรไว้ให้นะฮะ ไลน์เบอร์โทรนะครับ add ไลน์มาก็จะขึ้นโปรไฟล์นี้เลยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ มีเพจด้วยนะครับเพจสนใจก็ inbox เพจได้ครับส่งรูปมาได้ฮะหรือจะเช่าก็ลองทักมาได้ครับโอเคครับผม ก็รับประกันพระแท้นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ